โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนการปั้นตัวละครนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนาะ อย่างแรกนะครับ ถ้าใครมีตัว F4 ก็กด F4 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Player อันนี้ แล้วก็เช็ค skin ครับ แล้วก็ Player แล้วก็ MP Male แต่ถ้าตัวผู้หญิงก็ Female ผมจะเลือกเป็นตัวผู้ชาย ใครมีตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ F8 ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ใครมี F8 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ไปที่ตัวที่ไปกดตัวที่2นะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว2แล้วก็ Multiplayer แล้วก็ หาคำว่า นี่ Freemode Male แล้วก็ Freemode Female เนาะ ใช้ได้เหมือนกันครับ อย่างแรก กด F8 ขึ้นมานะครับ ไปที่ Player Option ไปที่ตัวที่3กด Front View ขึ้นมา ผมจะเปลี่ยนทรงผมก่อน ทรงไหนก็ได้ครับ ให้เราเลือกมาทรงสักทรงหนึ่งที่เราถูกใจ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่ Head ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีผม อันนี้คือสีผมบนเรา เดี๋ยวผมจะใช้เป็น15นะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆ15 15แล้วกัน เป็นสีทอง อันนี้ก็สีตาเราครับ ตาม ที่เราใช้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นSnap Skin Tool ก็เป็นหน้าของเรานะครับ สมมติผมใช้31นะครับ นี่ แล้วสีผิวผม เท่าไหร่ดี34แล้วกัน นี่ นะครับ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นพวก เป็นริ้วเป็นผิวหรือริ้วรอย เราก็จะปรับก็ได้ มัน31 31นะครับ แล้วก็ ไปที่ overlay ครับ ไปหาคิ้วเนี่ย พวกคิ้วอะไรเราใช้เท่าไหร่เราก็เลื่อนเอา ได้เลย เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็คือขนาดครับ พวกนี้ก็คือขนาด 1.00 ก็คือ 10 ครับ ถ้า 9 ก็คือ 9 เราลองปรับดูครับ ผมจะใช้เต็ม 10 แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสี0แล้วก็ bust นี่ครับ มันก็มีเปลี่ยน bust หน้า bust สมมติ bust 2 bust 3เนี่ย เราก็เลื่อนเอา 4 5ลดขนาดเอาครับ มันแดงเกินไปอะไรเงี้ย นะครับผมแล้วก็ลิปสติก มีหมด แล้วก็แต่งให้มันไม่จาง ให้มันแบบถ้ามันเข้มไปก็ปรับให้มันจางลงได้ นะครับ เมคอัพนี่ก็มี นะครับ ตามที่เราใช้เลย แต่สีเมคอัพจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนสีเมคอัพผมจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้นะยังหาวิธีไม่ได้เลย ใครมีก็ช่วยบอกทีนะ เปลี่ยนสีเมคอัพ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะแต่งประมาณ